สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
สวัสดี FC ทุกคนด้วยนะครับผมสวัสดีครับผม
พี่ชายใหญ่ได้เวลาแก้มือแล้ว
เอาจริงนะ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  รอดูเลยก็ดูรอดูเลย อู้งานมาแอบดูพี่เอ็มเล่นนะเนี่ยจับไป กี่ตี้วันนี้ ไหวชิว เลย โอ้โหไม่มีปืนเลยยัดเป็ด
เช่นกันพี่ชาย
สวย สวยอีกแล้วกูดูทรงแล้วสวยอีกแล้ว มันอยู่ข้างนอกน้อง
เกพี่ชาย
ของอยู่นี่
ดาวหนึ่ง มาสิไอ้หนู แอบครูดูเลยนะเนี่ย
ดา ว
ไหนตรงไหนอ่ะ
นี่มันตายหาไปแล้วพี่ชาย
โอเค มันจะไหวกับตี้เรายังไงวะเรามา3 คนเอง
เออ
มือสั่นไรพวกเนี้ย อย่ามือสั่นน้องอย่ามือสั่นอย่ามือสั่นเวลาเจอแดงแป๊ดอะไรอย่ามือสั่นไอ้หนู อย่ามือสั่นไอ้หนูอย่ามือสั่น เจอสกาปะน้อง
โพชิน็อกมีตัวโพชิน็อกมีตัวโพชิน็อกมีตัวพี่ชายใหญ่
พี่เจอพี่
ไหนสกาอยู่ไหน
พี่เอากับผมก่อนก็ได้ พี่เอากับผมก่อนก็ได้
ทิ้งเลยทิ้งเลย ไหนอะอยู่ตรงไหนอะอยู่ตรงไหนอะ
มันไป มันเข้าไปในบ้านสองชั้นอะพี่เมื่อกี้
ไอวอลไม่มีแล้วดิ
ใช่ผมมีอยู่ลูกเดียวนะ
มันก็บุกจิ้มตูดมันเลย ขอแลกไอวอลก่อนแล้วกัน อยู่ไหนออกมาเลยจ้า
มันเมื่อกี้ผมเห็นทางซ้ายตัวหนึ่งอะอยู่ไหนแล้ววะ
ดาวยัง
ไอ้บ้านโรงพยาบาลดาวไปแล้วพี่แต่ว่ามันมีบ้านสองชั้นซ้ายมือผมเนี่ยตัว
Double kill.
ข้างหลัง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 มันยิงมาจากข้างหลัง
หลังไหนวะ
อยู่ไหนวะ มันยิงมาจากข้างหลังครับพี่ผมไม่แน่ใจบ้านลงรถเปล่าเฮ้ยนั่นน่ะ
นี่ไงดาวแตงแป๊ดไปดิ แดงแป๊ดไปดิไอ้หนู
Triple kill.
พี่ชายใหญ่จอร์จไปไหนจอร์จไปหาสาวป่ะ
ไอ้เจ้าไปหาสาวเจ้าไปหาสาว มันนั่งเครื่องอ่ะมันนั่งเครื่องไปเชียงใหม่อ่ะ มันมุ่งมั่นอ่ะ
สายมุ่งไหมไอ้จอร์จสายมุ่งนะ
เจ้าสายมุ่งมันแบบตั้งใจเลยอ่ะไปหาสาวเลยนู่นเลยเชียงใหม่เลยไปมา3 วันแล้วมันนี่เนี่ย
ไป
3 วัน 2 คืนอ่ะ
ไปไกล ไปไกลซะด้วย
มันมุ่งทางนี้ไง โอ้ไม่มีเต็มตี้เลยเหรอวะ อยากได้แบบเต็มตี้อ่ะคนดู
มันเจอแบบเสกๆไง
จอร์จไปหาหอยเออจอร์จไปหาหอย เมื่อคืนยิงหนูตายเลยพี่เอ็มเอาใช่เหรอ ใช่เหรอ สวัสดีครับสวัสดีพนุดาครับสวัสดีครับ พี่เอ็มครับผมโดนพี่ต้นกล้าดักตีมครับโอเคสวย มันจะตึงหน่อยๆมันจะตึงหน่อยๆ สวัสดีครับพี่เอ็มสุดหล่อสวัสดีครับทุกคนสวัสดีด้วยนะฝากกดติดตามพี่เอ็มด้วยนะครับ ตอนนี้เพจพี่เอ็มผู้ติดตามจะ 890,000 แล้วครับฝากติดตามพี่เอ็มหน่อยนะครับ เฮ้ยคนมันไปไหนหมดวะ
ไม่เจอเลย
โอ้โห
วิ่งมาตั้งนานแล้ว
32ตัวมันไปยืนตรงไหนวะ มาหนูเพิ่งรู้ว่าติดตาม1 ปีแล้วคิดว่าหนูติดตามแค่1 เดือนอ๋อใช่เหรอ1 ปีแล้ว
Quadra kill.
แบบนี้ก็หวานเจี๊ยบสบายดี FC อยากติดตามแล้วเด้อขอบคุณครับสปป.ลาวครับ พี่ยังต้องขับรถล่าแล้ว ไม่มีรถเลย
พบศัตรูแล้ว
เปิดแดงแป๊ด
ตายไปซะ ไปอยู่ทำไมบนหลังคาน่ะ เล่นกับแสนดีป้าใช่ครับ พี่ไม่อัพสกา3หรอ ไม่เอาชอบแค่2บอกสกา3ลากไม่ขึ้นอ่ะ ลูกกระสุนหมดเร็วด้วย
Dominating.
พบศัตรูแล้ว
Unstoppable.
มีคนมา ไปเอามัน รู้จักราชาแดงแป๊ดป้าน้อง รู้จักป้าราชาแดงแป๊ดอ่ะ
Rampage. Killing spree.
รู้จักป้าราชาแดงแป๊ดนะครับน้อง ตอนนั้นเปิดเล่นห้องปรับพีเอ็มใช่ครับ ไปจ้า ตาหน้าระวังพี่ต้นกล้าดักกตีมแล้วนะครับพี่เอ็มมาดิ มันจะไหวกับตีพี่หรือเปล่านั่นแหละปัญหา ไอแดงแป๊ะมันเอาสุดด้วยอะดิ ไหนตรงไหน
ไม่มีวะ ช่วยผมเถอะ มันอยู่ตรงเสาอะมันอยู่เสาอะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยเมาส์ล็อก
เมื่อกี้มันยิงบนเสาบอกว่ามันอยู่ตรงไหนอะ
ใช่อยู่ข้างบน
โอ้โหยาไม่มีไอ้วอลไม่มีอะไรเลยอะ
มาว่ะพี่น้องมาว่ะพี่น้อง
ยิงในศพก็ไม่มีใคร
Killing spree.
drop เลย
อย่า
โอ้ยนี่แหละพี่ชายผมตรงนี้แหละ
มีให้ทุกอย่างอ่ะอยากได้อะไรอ่ะ
อยากได้สาว
อยากให้สารเดี๋ยวพี่พาไปน้องไม่ต้องกลัว โอ้โหไม่โดนหัวว่ะ เอามันซอยมัน เฮ้ย
ซอยมันเอาไปสามห้องนะพี่ตรงนั้นนะ
เพื่อนมันอยู่ไหนวะ เพื่อนอยู่ไหนออกมาจ้าหนู เดี๋ยวพี่จะพาไปหาสาว
ผมไปคนเดียวพอพาผมไปคนเดียวพอ
พาไปคนเดียวก็เรียบร้อยดิไอแดงแป๊กก็อดเลยดิ
ไม่เอา
เฮ้ยทำไมไม่มึงเวลาพูดแล้วมันชอบหายวะ
อ๋อน่าจะมันน่าจะดังเกินอ่ะพี่ งั้นเดี๋ยวผมพูดปกติ
ช่วยด้วย
พี่ชายอยู่บ้านเรา บนบ้านตายบนบ้านตายบนบ้านตาย
บนบ้านไหนแล้วเหรอ
ใจอะบนบ้านตายแต่มันมีอีกตัวนะพี่อยู่ข้างล่างอะ ผมได้ยินเสียงเหมือนมีอีกตัวเลยวะบนบ้านอะ
เนี่ยไมค์มึงแตกๆอ่ะไมค์มึงหายหายขาดขาดหายมันคืออะไรวะ
เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้
Killing spree!
อุ้ยไอเด็กเฮีย โอ้ มันเอาปืนอะไรยิงอ๋อ SVD ทำไมมันเร็วจังวะ ศพพี่ศพพี่ไปศพพี่มีไอ้วอไปศพพี่ เออเนี่ยศพอยู่ตรงนี้เองวะไอ้วอถึงแล้วเออ
ปูจังเลยนะเรา อ๋อ
เดี๋ยวเสียงมัน ขาดขาดหายตลอดเลยว่ะ สวยสวยสวยมาดิมาดิรู้จักเปล่าแสนดีมือสไน
Killing spree!
แสนดีเขาชอบแบบแควกไงเออไม่ใช่ยิงไงยิงยิง แสนดียิงแสนดียิงแสนดียิง โอ้ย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 ซัมซุงเป็นนั่นน่ะแปะแปะแปะ แปะ เอาบ้านน้องเอาบ้านเปลี่ยนกระสุนก่อนเปลี่ยนกระสุนก่อนไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเปลี่ยนกระสุนก่อนเตรียมพร้อมเออ เอาให้พร้อมเอาให้พร้อมเอาให้พร้อม ระเบิดมาระเบิดมาปักไอ้บอแปะเอ้ยมาเด้มาเด้ไอ้หนูเดี๋ยวมึงโดนไอ้หนูเดี๋ยวมึงโดน แปะ ไอ้บอยเยอะน้องไม่ต้องกลัวซอยมาน้องซอยแควกมันแควกมันแควกมัน แควกมันแควกมันแควก แควก แควกซ้ายน้องซ้ายซ้าย ไอ้บอบี มาดิเฮ้ยทำไมมันไม่ตายแควกมาน้องซ้ายแควกมันแควกมันไอ้มันตาย ไอ้บอเออ ปั๊บมาดิ เดี๋ยวมึงโดนเดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวใจเย็นจะปั๊มยาก่อน แควกมันแควกมันให้ขาด ระเบิดมาน้องระเบิดมันปลาเคยมันปลาไกล เออมา สอยมันไปก่อนสองนัดปั๊บ ปั๊บ มาดิ มาดิแควกมันแควกมันให้ขาดไอ้น้องมาดิ มาดิ มาดิ ไอ้บอลเราเยอะไม่ต้องกลัวแควกมัน แควกมันแควก เอามาน้องแควกไอ้ขาดเอาไอ้สุด แควกมาได้เลยเม็ดเดียวเหลือเม็ดเดียวมาดิ มาดิ
Killing spree.
แม่งของจริง ไอ้แสนดีมันของจริงว่ะ แล้วแควกจนขาดเลยอะ